นี่โอ้โหธรรมดาที่ไหน
เมื่อวานเนี่ยมันไม่รู้เรื่องเลยนะ
เนี่ยเมื่อวานอะถ้าสั่งสวัสดีปุ๊บถอดไปเลย
กินกิน
กินอยู่ เฮ้ยไม่เคี้ยวเลยเหรอ ฮะ ก็เห็นร่องรอยนะครับเขาให้ สับปะรด นะครับให้สับปะรดให้ต้นกล้วย
ถึง <laughs> เออนี่เขาบอกแล้วถึงอะ
เมื่อวานถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้นะ เรียบร้อย
เหลือแต่ชื่อเหลือแต่ตำนานไม่ดีแล้วย้ายมาเอาเลย
ให้ถอดโซ่ไหม เขาก็ไม่ทำใส่เรานะ เขารู้ว่าเราเป็นมิตรหรือเปล่า
อืม
มาย่าเขากิน โอ้โหมี ธงด้วยนะ มีธงด้วย บ้านโอเล่นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญเลย FC ว่าให้ผมเป็นคนให้เองกับมือ